ตรอกท่ามอญเป็นชุมชนเก่าแก่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ปัจจุบันนี้ได้มีตลาดถนนคนเดินครับ ซึ่งจะจัดขึ้นตรงกับวันอาทิตย์ ในวิดีโอนี้นะครับ ช่องเลาะปักษ์ใต้จะพาไปชมบรรยากาศของตลาดท่ามอญกันครับ
เลาะปักษ์ใต้
ในตัวชุมชนท่ามอญนะครับ อาคารบ้านเรือนก็ยังคงความเป็นดั้งเดิมอยู่พอสมควรครับ และบวกด้วยธีมของตลาดนะครับ การแต่งตัวของพ่อค้าแม่ค้า street art ภาพวาดต่างๆ
มีวัฒนธรรมของชาวมอญ
ผสมผสานกับภาคใต้ครับ และอีกหนึ่ง item นะครับ เมื่อเดินตลาดท่ามอญแล้วพลาดไม่ได้ก็คือไอศครีมเด่นไทย ไอศครีมกะทิเม็ดบัวครับ และมีร้านค้าอีกหลากหลายร้านนะครับ ของพ่อค้าแม่ค้าในชุมชนที่นำสินค้าต่างๆมาขาย รวมถึงมีเวทีการแสดง มีมุมถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึก
เพื่อ
และมีกิจกรรมอีกหลากหลายมากมายครับ ที่คอยไว้บริการ ตลาดท่ามอญเป็นอีกหนึ่งสถานที่ครับ ที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาเที่ยวในจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ